วันนี้สาวเจ้าจะมัดใจสามีด้วยเมนูอะไรมาดูกันค่ะ เอาเตาถ่านเข้าไปในกระทะ เอาถ่านนะคะในกระทะแล้วก็เอาหมูเข้าไปย่างในกระทะอีกทีหนึ่งพร้อมถ่านนะคะ ถ่านที่กำลังร้อนๆ ตักถ่านเข้าไปอีกค่ะ เอาไปย่างหมูให้มันสุกนะคะ มันก็จะ มีกลิ่นกำมะถันมีกลิ่นเตาถ่านถ่านอะไรพวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็เอามะเขือเทศล้างๆแล้วเอามาย่าง แล้วก็พริกป่นค่ะพริกป่นเอาเข้าไปย่างในนั้น แล้วก็คลุกเคล้าให้มันสุกนะคะ ตอนนี้หมูเริ่มเกรียมแล้วค่ะ เริ่มดำแล้วนะคะอันนี้ก็มาคั่วพริกคั่วมะเขือเทศคีบพริกออกมาค่ะ เสร็จแล้ว เอามาใส่ครกค่ะ มาใส่ครกตำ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 ไม่ล้างพริกด้วยนะ <laughs> โอ้โหถ่านเทินอะไรอยู่ในนั้นหมดนะคะขี้ท่งขี้เถ้าเอาหมูล้างนิดนึง แต่หมูดำไปหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเธอทำอะไร ซอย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 หมู หมูนี่กำลังเกรียมอร่อยเลยค่ะ โอ้โห หั่นด้วยความทะมัดทะแมงอย่างนั้นเอาไปใส่หม้อค่ะ ตักใส่หม้อ แกะมะเขือเทศ เอาที่ไม่ไหม้ออก เอาที่มันสุกใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุง ใส่เข้าไป เครื่องปรุงมีอะไรใส่เข้าไป โอ้โห รสดงรสดีใส่เข้าไป ผงชูรสน้ำตาลใส่เข้าไปให้มันเรียบร้อย แยกออกมา หลังจากนั้นข่าค่ะ หั่นข่าหั่นขิงเข้าไป ซอยเข้าไป หลังจากนั้นพริกที่ตำเมื่อกี้นะคะ โอ้โห ที่มีถ่านเทินในนั้นก็ขยำขยำโคเลโคเลเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห โคเลโคเลโคเล เอาน้ำล้างเมื่อกี้มาใส่อีก เอามือนี่แหละจวักเข้ามาเลย เอาขยำขยำขยำโคเลโคเลโคเลนะคะ หลังจากนั้นซอยต้นหอมใส่เข้าไป โอ้โห อร่อยอร่อยเช็ดมือให้สะอาดค่ะ แล้วก็เอามือตักขึ้นมาเลยนะคะ เอามือกำกำขึ้นมาเลยใส่จาน ให้สามีกิน โอ้โห โห อร่อยความไม่เกรียมของถ่านนะคะ หลังจากนั้นตักข้าวค่ะ โอ้ my god ข้าวนี่ขาวสะอาดมากนะคะ โอ้ ดูสามีกินแล้วจะว่ายังไงมั่ง สามีก็รักเมียนะคะ กินเข้าไปค่ะ เตาถงเตาถ่านไม่สน อร่อยบอกอร่อยด้วยนะคะ โห เมียก็ดีใจสามีกินอร่อยว่าตัวเองก็ไม่กิน <laughs> อันนี้ไม่ไหว <laughs> กินไม่ลง ภรรยาบอก ฉันทำให้เธอกินเธอก็กินไปเถอะ